ไม่ทรงค่ะไม่ทรงตอนเจ้าวันใหม่ค่ะเมื่อในเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวาคมที่ห้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะเนาะในตอนในข้าว Hsai Mork Hom เลยหางแฮนข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเมืองโฮมตุ้มเตมาอุบมาลาดมาไข่ในปันปีๆน้องๆเฮาคาในค่ะเนาะเฮาคาพี่น้องเลเพียนกว่าเมินๆกันในค่ะอ่อนตั้งสุดในย้อนถามอีกนึงเนาะว่าเสียงมันจ่องแจ้งแรงนะคะก็เปิ้ว่า วงวางในใกล้หันพี่น้องค่ะลันมาว่าเสียงมันมาว่าสังเสียงจังไหนค่ะเนาะก็แจ้งแรงแจ้งแรงจังหือในจอยเตรียมมาในปันอีกนึงนะคะ อ่อนตั้งสุดในเฮาค่ะก็ด้วยลองในค่ะนะลองเมืองญี่ปุ่นนะคะเนาะญี่ปุ่นว่าจังหื้อในนะ ญี่ปุ่นค่ะจางเตกึดลองจอยเถียมเมืองโฮมตุ้มตั้งเซงในค่ะอ๋อ ป่นมาเมื่อวันที่ยี่สิบเดือนธันวาคมที่ห้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ พ้องลงฝ่ายนอกเมืองเมืองญี่ปุ่นค่ะอ๋อ ลาดว่าสังเงาลายอันเป็นอยู่ที่ในเมืองโฮมตุ่มย่ำเหลียวในอำลีขึ้นมาในจึงจ่าปานเตเลยว่นลองกึดยึดลองจอยเทียมเมืองโฮมตุ่มตั้งเซงอยู่ว่าไหนค่ะวะ พ้องลงฝ่ายนอกเมืองเมืองจะปานลาดว่าเป็ดซ้ำอ่ำไข่กึดลองจอยเทียมเมืองโฮมตุ่ม อันเกี่ยวเลยลองตั้งคืนใหญ่ใหม่สูงในห้องการฝ่ายนอกเมืองนั่นในเซตาก็ ห้องการฝ่ายนอกเมืองเมืองญี่ปุ่นเตเฮ็ดสร้างการงานหยาบอยู่เมื่อเงาลายเมืองโฮมตุ้มเป็นจังไหนไว้เนี่ยอ๋อ พ้องลงฝ่ายนอกเมืองค่ะยังลาดในเทียงว่าตามเมืองโฮมตุมป้อเตขึ้นใหญ่แหลกลายโลยไล่ดิโมคราซีนั่นโกฝ่ายฝ่ายไล่หันกึดย่างกว่าแปดเยาแลคอจุกมันเมืองญี่ปุ่นเกี่ยวตั้งเมืองโฮมตุมนั่นก็ตื้นโหลแตกแรงในสายตาโกเมืองเมืองอยู่ว่าจังหนังไหน เมื่อในปีสองพันสิบเก้าป่นมานั่นค่ะเมืองโฮมตุ่มในนะไล่หับตั้งจอยเถียมที่เมืองญี่ปุ่นในเตมีอยู่สร้างเงินดอลลาร์อเมริกัน หนึ่งจุดเจ็ดสี่ บิเลียนอยู่ในว่าก้วยกาไว้เสียซึกมันยึดอำนาจวานเมืองยาวย้อนของเสียซึกมันมีลองใจไล่ฮกหายเสีย่าปังในกลางใจแลป้อทุบแหมตายก้นในกลางใจเจออันตุกย้อนลองดิโมคราซีแลจะปานขึ้นกึดย่างแปดโค้งการอันเตอ่านโฮมเฮ็ดโฮมสร้างจอม เมืองโฮมตุ้มนะคะ ในผันต่างเงินดองอันจะปานจอยเถียมเมืองโฮมตุมนั่นป้าไว้โครงการลองอันว่าเตเฮ็ดเส้นตั้งรถไฟตากงเว้งเหลืออีกเที่ยงสองเว้งกองก่ายกันในออก ค่ะพี่น้องค่ะถอมยอมในใจเป็นไว้เจอพองค่ะ อ่าเป็นไว้ให้จังไหนค่ะว่านะตั้งจากปานก็จังเตกึดลองจอยแถมเมืองโฮมตุ้มไหนค่ะว่า ลูกดีในเสกำในเฮาค่ะเด็กก็ด้วยแทงตอนนึงเนาะ เฮาค่ะเดมาด้วยแทงตอนนึง อันนี้ก็อยู่ดีลงปองจึงเมือง ยู เอส ค่ะ ลงปองจึงเมืองอเมริกันเมือง ยู เอส ปืนเผาปีกอึดป้ายมักมีผู้เข้าจุ่มของสีซึกมานแลก้นอันเกี่ยวข้องจอมตับซึกมานเถียงสิบหกก่อเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ป่นมาโหเลินค่ะเนาะเมื่อวันที่สิบเจ็ดป่นมาในก้อยพ้องลงฝ่ายพันต่างเงินตองเมืองอเมริกันค่ะปืนเผาเอาตั้งพิษปีกอึดป้ายมักมีผู้เข้าจุ่มของเสียซึกมานแหลก้นอันเกี่ยวข้องจอมตับซึกมานเทียงสิบหกก่อเนี่ยค่ะ อันลงปองจึงเมืองอเมริกันเอาตั้งพิษปีกอึดป้ายมักมีเถียงในเป็นผู้เข้าจุ่มของสีซึกมานสีก่อผู้เข้าจุ่มลงปองจึงอันตับซึกมานขอดพอยขอดพอดไว้นั่นซ้ำเก่าก่อและลูกยิงลูกใจผู้อ่อนโหตับซึกมานอันลงปองจึงเมืองอเมริกันยามเอาตั้งเพศไว้นั่นเทียงสามก่อนะคะคมตั้งหมดในเป็นสิบหกก่อในอ๋อ ในลีกปืนเผาพ้องลงฝ่ายพันตาเงินตองเมืองอเมริกันนั่นป้าไว้ว่า ย้อนของสีซึกมานตึกสืบหมิบเงียนเฮ็ดให้จ้าเป้กินก้นเมืองโฮมตุ่มเสอำกา อ่ำมีลองเฮ็ดสร้างตาเตเกลิดไล เกลิดลายเป็นดิโมคราซีและจังไลเอาตั้งพิษปีกอึดไปมักมีเถียงนะคะ ก้นอันของสีเอาก้นอันเกี่ยวข้องจ้อมของสีซึกมานอันลงปองจึงเมืองอเมริกันเอาตั้งพิษปิกอึดไปมักมีแทนสิบหกก้อนนั้นซ้ำเป็นไผล่าเนี่ยจึงเป็นผู้เข้าจุ้มของสีซึกมานม่านเงียงหม่อง เต้งยุ่นขินมองสวยและ ลุงใจหลงลุงใจลงแสงเนี่ยอ๋อ พ้องลงฝ่ายโฮมเฮ็ดสร้างจอมกูเมืองเมืองอู้โกโกหลาย พ้องลงฝ่ายเจ้าคือ ทุนออกมินพ้องลงฝ่ายห่มลมแลนเลนจอมซึกทุนทุนหนอง โหเปาเย่เงินกลางเมืองโฮมตมต้านเงงพ้องลงฝ่ายป้ายมักมีแหลฝ่ายต่อส่งก้าขายป่นซานพ้องลงฝ่ายแผนการแลผันตาเงินตองอูวินเสง โหเปาคอมาชินปังเลือกดังเมืองโฮมตุ้มเต็งโจพ้องลงฝ่ายป้ายอยู่ลีดอกเตอร์เต็ดไขวินพ้องลงฝ่ายโลหลอมทิ้งเสียมโคของสภาวะและสิ่งแวดล้อมคินมองยี เฮงแทดและกองแทด อันเป็นลูกใจจอมซึกลง มองมองเกี่ยวอีก ยินมินตู่ลูกยิ่งจอมซึกหลงตีนอ่องซานผู้เข้าจุ่มขอสีซึกมานเจอนันว่าไหน เมื่อนางจอมซึกลงมองมองเกี่ยวและจอมซึกลงตีนอ่องซานนั่นแต่ก็พ้องลงฝ่ายพันต่างเงินต้องจึงเมืองอเมริกันเอาตั้งพิษปีกอึดไปมักมีเจเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมที่สองปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมานั่นยาวเนี่ยค่ะ เมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดก้อยหนังเก่าลงปองจึงเมืองอังกฤษเนาะเมือง ยู เค ปืนเผาเอาตั้งพิษปีกอึดไปมักมีคอมพานีการก้าขายแก้วแสงอันเกี่ยวข้องจอมตับซึกมันอยู่เหมือนกันนะคะอ๋อ อ๋อค่ะข้อมูลตั้งสองอันเนี่ยก็เลยปึงอิงออกมาดีห้องการข่าวได้ฟรีดอมออกไว้ว่าจังหนังไหนค่ะ อ๋อค่ะพี่ๆน้องๆเฮาค่ะฮับถอมเมียวเป็นไว้จึงหือพองค่ะบางปองบางไหลเฮาค่ะเตว่นว่าโอ้โหอันนี้ก็เป็นเงาลายค่ะเนาะที่อันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเวลองเมืองโฮมตุ้มนะคะนะเหมือนจังหนังน้องเมืองเขาปิกอึดป้ายมักมีน้องเมืองเขาปิกอึดลองจอยเทียมไหนจังได๋ค่ะนะก็ในตอนของก้นเมืองได้ก็เดเลยว่าจังหือลองปกป้องลองหุ่นม้วนขึ้นใหญ่เฮ็ดนั่นขนาดเนาะมันก็เลยฮับพรตุ่มย้อนว่าจังหนังไหนไหนค่ะอ๋อก็เนี่ยค่ะเงาลายเมืองโฮมตุ่มเนี่ยก็เป็นไว้จังไหนค่ะนะภายไลก็อำทางอำทางอำทางเตเป็นมาจังไหนเนี่ยเนาะก้อยกเอามือเหลียวก็ เป็นมายาวค่ะนะเป็นมายาวจึงที่เฮาค่ะหันกันเนี่ยค่ะเนาะซุกซักอยู่โกตีโกตั้งหลายตีหลายตั้งหลายปอดหลายตอนค่ะเนาะเป็นไว้ให้จังไหนค่ะเตเป็นมาเมื่อไหลเตงงำเย็นมาเมื่อไหลอันว่านั่นได้ก็เฮาค่ะก็สืบไปด้วยกวาดแหงค่ะเนาะเตมีลองแหลกลายมาจังหือเพราะว่ามาด้วยเมื่อเหลียวได้ก็ลองปังตึกค่ะเนาะลองปังตึกซึกๆลองปึดยืดกันเนี่ยจังได๋ก็เฮาค่ะก็ได้เลยหันนำมาค่ะเนาะหลายๆเปิ้นตีนบางตีเนี่ยก็เฮาค่ะได้เลยหันฮบทบหันหมักแตกหมักป้อมว่าหังว่าจังได๋เนี่ยค่ะก็หนังคือเฮาค่ะได้ลอดเพก็ป้อมลำลองก็อย่าไปออกเฮิรนเนี่ยค่ะเนาะป้อออกเฮิรนก็แค้นต่อฟังกันนำๆเนี่ยค่ะเนาะจอมตาจอมตางจอมปื้นตีเอออันเตมีก้นขึ้นก้นคอนอะไรจังได๋ก็สติค่ะนะป้อเลยหันธงลำลำธงอย่างแปลกๆเปิงๆก็สติพองก็หลีเหมือนกันเนี่ยค่ะเนาะก็ตั้งในมันนั้นมีลองมีหมากมีหางห้าในให้นั่นน่ะเนาะค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่ฮับถอมปันแห้งค่ะเนาะย้อนให้พี่น้องค่ะอยู่เลยกินหวานลอดเพกันกูก็ใส่กำค่ะไม่สงค่ะ